เผยผลทดสอบ realme GT7 Pro เล่นเกมต่อเนื่องได้นานถึง 7 ชั่วโมง 30 นาที มีข้อมูลว่า realme GT7 Pro สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ เตรียมที่จะเปิดตัวที่ประเทศจีน ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ครับ ส่วนในตลาด global รวมถึงประเทศไทย ก็จะเปิดตัวตามมาในเดือนนี้เช่นกันครับ ซึ่งไฮไลท์สเปคในรอบนี้ นอกจากจะมีเรื่องชิปเซต Snapdragon 8 Elite รุ่นแรก ๆ ในตลาด global แล้วมีเรื่องแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นอีกครับ
ยัง
โดยทาง realme ได้เผยทีเซอร์ที่พูดถึงความอึดของแบตเตอรี่ ว่าด้วยการทดสอบการเล่นเกม Honor of King แบบไม่หยุดพัก พร้อมเปิดแสงหน้าจอสูงสุดนานถึง 7 ชั่วโมง 30 นาทีเลยทีเดียวครับ ซึ่งเป็นการนำเสนอว่าสามารถใช้งานหนัก ๆ ได้แบบไม่ติดขัด นอกจากนี้เทคโนโลยีการชาร์จยังเร็วถึง 120 วัตต์ทำให้ realme GT7 Pro สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็ว ยกระดับประสบการณ์การใช้งานที่ดียิ่งขึ้นครับ สมาร์ทโฟน realme GT7 Pro น่าจะเป็นอีกรุ่นที่ให้เทคโนโลยีเรื่องแบตเตอรี่ และการใช้งานที่ยาวนานแบบจัดเต็มจริงๆครับ